คนที่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว คนที่เขาเข้าใจชีวิตแล้วนะคะ เขาไม่มานั่งฟูมฟายกับคนเคยเข้ามาหลอกเขาแล้วค่ะ เขาช่างหัวมันค่ะ จะโดนหลอกมาสัก10 ครั้งเขาก็ไม่ได้แคร์ค่ะ เพราะเขาโตขึ้นจากมันแล้ว ไม่แคร์เลย จะมีคนมาไม่เคยไม่เห็นค่าเขา10 คนเขาก็ไม่แคร์ เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเขาไม่มีค่า เพราะไม่มีใครมากำหนดคุณค่าเราได้ นอกจากตัวเราเอง นี่คือคนที่บรรลุแล้ว แต่ตราบใดที่เรายังปล่อยให้ใครบางคนน่ะ มาตีราคาว่าเราโง่ มากดเราว่าเราไม่มีค่า มาทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่มีใครเอา นั่นแหละค่ะ เรายังสอบบทเรียนไม่ผ่าน และเราจะต้องเจอบทเรียนนั้นซ้ำๆ จนกว่าวันหนึ่งเราจะยอมรับของขวัญ ชิ้นนี้จากชีวิต แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ อยู่เหนือประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้นให้ได้ เขามาทำให้เรารู้ว่าเวลาที่เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ย โลกนี้หรือว่าคนอื่นน่ะ ก็จะไม่เห็นคุณค่าเราเหมือนกันนะ แต่ทันทีที่เราเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ เราจะไม่พาตัวเราไปอยู่ใน สถานที่แบบนั้น กลุ่มคนแบบนั้นที่เขาไม่เห็นคุณค่าเรา เพราะอย่างน้อยเราก็เห็นคุณค่าของตัวเราเองมากพอ เราก็จะจัดพื้นที่ชีวิตของเรา จัดพื้นที่อะไรให้เราทำในสิ่งที่มีค่า ต่อให้มันจะไม่มีใครรัก ไม่มีใครก็ตาม เขารักตัวเองได้ เขาอยู่กับตัวเองได้ แล้วเขาชอบด้วยซ้ำ เขาชอบที่มันไม่วุ่นวาย เขายอมรับในสิ่งที่เขาเป็นน่ะ คนเรามันต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นน่ะ มันจบเลยค่ะ นั่นแหละคือการรักตัวเอง ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นนะ ไม่ว่าเราจะเคย มีประสบการณ์ที่ไม่ดี ไม่ว่าเราจะเคยอกหัก หรือว่าไม่ว่าเราจะเคยถูกใครปฏิเสธมาก็ตาม ยอมรับมันและให้คุณค่ามันว่ามันเป็นเพียงแค่ประสบการณ์ คุณค่าของเราอ่ะ มันอยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่เราเป็นผู้กำหนด ฟังมันให้ดี และถ้ามันทำให้คุณไม่มีความสุข ก็เปลี่ยนมันซะ